สวัสดี เพื่อน สมาชิก Facebook นะครับ แล้วก็ผู้ติดตาม ก็ มันมีกระแสเรื่องทองมาก็สัก เกือบ2ปีแล้วนะครับ ก็ใกล้ๆจะครบ2ปีแล้วนะ ก็มันมี สิ่งที่ คนกลุ่มหนึ่งนะครับ ฝากถามมานะครับฝากถามมามีทั้ง discredit ทั้งบูลลี่นะครับ ก็จริงๆผมไม่ได้สนใจครับ มันทำให้ผมใจฟูมากกว่าว่า คือ คนที่เขาพูดถึงเราในทางที่ไม่ดีเนี่ย นะครับเขาอยู่ตำแหน่งที่เขาอยู่เนี่ยต่ำกว่าเรานะครับ คือ เราอยู่สูงกว่าเขา แต่วันนี้ ที่จะมาพูดเนี่ยคือจะแนะนำให้เขาได้เข้าใจนะครับ ว่า ในสังคมหรือในชีวิตประจำวันปกติเนี่ย คือเราทำให้ตัวเองดีก็พอนะครับ คือที่ผมทำมาเนี่ย ตลอด2ปีล่าสุดเนี้ยนะครับ ผมเปิดสอน สกัดทองฟรีนะครับก็คือมีการสอนให้เอาวัตถุดิบมาทำนะครับซึ่งมีมาหาผมเนี่ยนะ ผมมีบันทึกไว้หมดนะครับ จำนวนคนเนี่ย ใน2ปีนี้ ก็ประมาณสัก 3,000 กว่าคนนะครับ ที่เข้ามาหาผมในเรื่องทองอย่างเดียวนะเพราะผมทำงานอย่างอื่นด้วยนะครับทำเกษตร แต่2ปีมาเนี้ยผมไม่ได้ทำงานผมเลย นะครับ ผมต้องจ้างคนนะครับมาดูแลฟาร์ม นะครับทุกวัน จ้างช่างนะครับจ้างช่างมาสร้าง สิ่งก่อสร้างที่ผม กำลังดำเนินการนะครับ ประเด็นสำคัญก็คือในปีหน้าเนี่ย ผมอยากจะเรียนเกษตรให้จบนะครับในระดับปริญญาตรีเนี่ยมันเหลืออีก1ปีนะครับที่ผมจะต้องเรียนให้จบแล้วมันมีภารกิจเยอะ ซึ่ง จะบอกก่อนเลยว่าคนที่จะเข้ามาหาผมในปีหน้านะครับ อาจจะต้องนัดกันแบบเข้มข้นนะครับก็คือถ้าคุณไม่พร้อมเนี่ยผมไม่ให้มานะครับ เพราะผมมองดูแล้วว่าคนที่มาหาผมเนี่ยมีเป้าหมายแค่2อย่างก็คือ1อยากทำให้เป็นนะครับอยากทำให้เป็นก็คือมาดูกระบวนการ มาช่วยกันทำงานกับผมนะครับ กับคนที่2กลุ่มที่2เนี่ย ต้องการรายได้นะครับต้องการรายได้แค่นั้นนะครับกระบวนการไม่ได้สนแต่อยากมีรายได้เพิ่มซึ่ง ไม่จำเป็นต้องมาหาผมนะครับไปดูแค่ใน YouTube ผมที่ลงไว้ ว่า หาของมาขายยังไงขายที่ไหนนะครับ ผมมีคำตอบให้นะครับไม่จำเป็นต้องเดินทางมาอันนั้นคุณจะได้ตังค์เลยนะครับมีรายได้เลยอันนี้ผมดีใจนะที่ผมมีส่วนช่วยเพราะว่า ไม่ต่ำกว่า 20% นะที่สามารถมีรายได้จากสิ่งที่ผมสอนนะครับอันนี้ก็เป็นความภูมิใจของผมนะครับแต่สิ่งที่ผมไม่ค่อยปลื้มนะครับไม่ปลื้มเลยไม่ปลื้มแล้วก็จริงๆไม่ได้รบกวนจิตใจนะแต่ คืออยากอธิบายให้เข้าใจดีกว่า คือกลุ่มคนที่มาหาผมอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เขาไม่ประสบความสำเร็จ นะครับกลุ่มคนพวกนี้จะพยายาม discredit นะครับ discredit สิ่งที่ผมทำนะครับ แบ่งกลุ่มพวกจิตใจต่ำก่อนนะ พวกจิตใจต่ำพวกนี้ มันมีอยู่ 2-3 กลุ่มนะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ คาดหวังแล้วไม่ได้นะครับคาดหวังแล้วไม่ได้คือถืองานมาทำแล้วไม่ได้ทำ ถืองานมาทำแล้วผมไล่กลับนะครับ หรือมาหาผมแล้วโดนผมเชิญกลับนะครับเพราะทำตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ กลุ่มที่2ก็จะเป็นไอ้พวก รับจ้างทำเนี่ยครับรับจ้างทำรับจ้างสอนที่เอาเรียกว่าวงการแล้วกันเนาะอยู่ในวงการเดียวกันทั้งที่รู้จักก็ดีที่ไม่รู้จักก็ดีนะครับ ไอ้กลุ่มคนพวกนี้ ผมเคยเจอจริงๆเนี่ยไม่เกิน5คนนะครับ นอกนั้นคือคนที่ไม่เคยมาหาผมเลยนะครับ ในกลุ่มนี้เองเนี่ยมันจะ discredit ผมนะครับ ถามว่ารบกวนจิตใจไหมก็มีนิดหน่อยนะครับเพราะเวลาคนมาหาผมเนี่ย เขาเอามาพูดให้ฟังเล่าให้ฟังว่าไอ้นี่นะพูดอย่างนี้ไอ้นั่นพูดอย่างนี้คือเราก็ฟังนะครับฟังแล้วเราก็อธิบายเขาฟัง ถ้าจะอธิบายให้ชัดเจนเนี่ยไอ้คนที่พูดนะคุณจะได้ยินด้วยนะครับเนี่ยเป็นที่มาที่ว่าวันนี้ผมอยากพูดให้มันได้ยินด้วยว่า สิ่งที่คุณถามหลายคำถามกับผมเนี่ย ผมอยากให้คุณฟังข้อเท็จจริงนะครับ ก็คือ คุณทำตัวคุณให้ได้เท่าผมก่อนนะครับคือผมสอนฟรีเนี่ยแต่คุณสอนเก็บตังค์นะครับแพงกว่าผมด้วยผมไม่ได้พูดนะ เวลาคุณรับจ้างทำเนี่ยเก็บ 10% 20% 30% จนถึง 50% เนี่ยมันก็เรื่องของคุณนะผมไม่เคยไปพูดถึงนะ คือทางใครทางมันนะครับ แต่พูดในถึงผมเนี่ยในสิ่งที่ไม่ดีว่าในเมื่อมึงไม่ดีอ่ะขออนุญาตใช้คำหยาบนะมึงไม่ดีแต่มาพาให้คนอื่น ต่ำลงไปกับตัวคุณเนี่ยอันนี้ผมไม่ชอบเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อธิบายเนี่ยอย่างบางคำบอกว่า ผมอมทองลูกค้านะครับ ผมอมทองลูกค้า มันเป็นเรื่องขำนะ อย่างบางคนได้เยอะนะครับได้เยอะได้ทีหนึ่ง2 ขีด 3 ขีด 4 ขีดนะครับ ผมคิดค่าทำ 5,000 นะครับ เนี่ยมีเนี่ยนี่นะครับค่าทำ 5,000 นะครับ ค่าทำ 5,000 แต่เขาได้ทองไป419 กรัม นะครับถ้าผมคิด 30% เท่าคุณเนี่ยที่พวกจิตใจต่ำมันพูดเนี่ย ผมไม่ต้องสอนแล้วผมทำอย่างเงี้ย ได้ตังค์ดีกว่าครับ อย่างนี้นะครับ คือตัวนี้ค่าทำ 9,000 นะครับแต่ของเขาทำยากนะครับมันมีมูลค่าทองในประมาณ 95,000 นะครับ 95,000 ก็คิดตามนั้นนะครับ เนี่ยมีหมดนะครับ2 ปีที่ผ่านมาผมจดไว้หมด เนี่ย 143,000 นะครับ ค่าทองค่าทำ 4,800 นะครับค่าทำ 4,800 ก็คือเป็นค่าเคมีแล้วก็ค่าลูกน้อง ค่าทีมงานผม ก็ โอเคเรื่องค่าทำเรื่องหักหัวคิวไม่เป็นไรแต่พวกที่ผิดหวังนะครับก็คือส่งงานมานะครับเนี่ยส่งมาอย่างเงี้ยเนี่ย ผมจะทำยังไงครับ ค่าทำ 1,500 นะครับ มีมาแค่เนี้ย ผมก็เลยบอกว่าขายเถอะครับ ไม่ต้องขายให้ผมก็ได้นะผมยินดีส่งกลับไปนะเพราะหลายคนเนี่ย ไม่พอใจกับคำตอบผมก็คือผมไม่ทำให้นะ ผมส่งกลับนะครับแล้วก็จ่ายค่าส่งมานะครับ อย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าผมอยากได้ของเขานะครับผมจะเอาไปทำไมครับคอมพิวเตอร์ผม 200-300 เครื่องครับยังไม่ได้แกะเลยนะ จะอันเนี้ยเป็นงานของผมนะก็คือ ผมออกไปซื้อแผงวงจรมานะครับเนี่ย มานั่งแกะเอา IC มาทำเป็นอาชีพผมอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ทำเสริมก็คือสอนพวกคุณเนี่ยฟรีนะครับ ก็ยังมีคนพูดว่าผมอมทองนะครับ อย่างเงี้ย นะครับ ส่งมาทำอย่างเงี้ยนะครับ มันทำไม่ได้นะผมบอกเลยมันทำไม่ได้นะ เนี่ยอย่างเงี้ยครับ ส่งมาซองแค่นี้มันจะทำได้ยังไงนะครับ เราก็บอกไปตรงๆผมรับซื้อไว้นะอย่างเงี้ยผมให้200อ่ะ200เขาบอกว่าเขามีมูลค่าทองมากกว่า200ผมก็ยินดีส่งกลับนะครับสำหรับคนที่ไม่ทำก็ส่งกลับให้นะครับ ผ่านไปหนึ่งเรื่องครับเรื่องอมทองเรื่องอะไรคือถ้าคนที่มาทำทองกับผมจะเห็นนะครับน้ำผมจะใส่ทุกขั้นตอนนะไม่มีตะกงตะกอนถ้ามีก็อาจจะเป็นบางคนที่เขามาแล้วมันใช้ระยะเวลานานอย่างเช่นทำ1 วันไม่จบ แล้วเขารีบกลับเนี่ยก็จะเอาทองกลับไปก่อนส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ ส่วนที่เหลือนะครับผมจะเก็บตามให้มีหลักฐานหมดนะครับผมไม่เอาเพราะว่าผมเชื่อเรื่องเวรกรรมนะครับไปเอาของเขามาเนี่ย มันก็บาปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่ผมได้โดยที่ไม่รู้ที่มาอย่างเช่นวันก่อนผมทำเบ้านะครับทำเบ้าหลอมเก่าเนี่ย90 กว่าใบ ผมได้ทอง8 กรัมนะครับตัวนี้จะเอาไปทำโรงทานในปีหน้านะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยผมจะเก็บงานลูกค้ามาทำได้นู่นได้นี่ ผมไม่เอาครับอะไรที่ได้มาโดยที่ไม่ชอบผมไม่เอาอยู่แล้วนะครับ ทีนี้คำถาม สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับ ก็มี ทีมงานนะครับที่มาหาผมแล้วบอกว่า อาจารย์ชื่อดังนะครับ ผมไม่รู้ผมดังเปล่านะแต่เขาพูดให้คนที่รู้จักผมฟังเนี่ยแสดงว่าเขากระซิบมาหาผมว่า อาจารย์ไม่มีงานนะครับไม่มีงาน IC ไม่มีงานทำแต่ทำไมมีทองไปขายไปออกคอนเทนต์ <laughs> ผมจะบอกว่าไอ้คนที่ฝากมาเนี่ยมันโง่มากเลย จิตใจมันต่ำมากครับ คือเวลาคนมาหาผมเนี่ยเอางานมาทำเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับเนี่ยเนี่ย140,000นะครับ ทอง น้ำหนักทองเนี่ย134 กรัมนะครับ134 กรัม ผมให้เงินเข้าไป 140,000นะครับ แล้วทองส่วนที่เหลือนะครับ ก็อยู่นี่ ครับทองเหลือเพราะว่าถ้าเมื่อใดก็ตามถ้าตังผมไม่พอสำรองจ่ายให้เขาเนี่ย ผมก็จะเอาเป็นทองไว้แล้วส่วนหนึ่ง ส่งขายให้เขานะครับ เนี่ย อันนี้คือผลรวม จาก2 เดือนนะครับปีหนึ่งเนี่ยผมไม่ได้ไปขายทุกเดือนหรอกนะครับปีหนึ่งเนี่ยผมขายไม่เกิน5 ครั้งหรอกครับ 2-3 เดือนรวมทีหนึ่งจนเงินที่เราเอามาทำส่วนนี้มันหมดเนี่ยเราก็จะไปขายทีนึงนะครับถามว่าผมได้อะไรเนี่ยอย่างที่ลูกค้ามาทำเมื่อวานนะครับเนี่ย เขาฝากขายนะครับฝากขายไว้ ฝากขายแต่เราประกันให้เขาณวันที่เขาฝากนะครับเราก็จะจดไว้นะครับเนี่ย คนเนี้ย10,035 บาทนะครับค่าทำ 1,500 นะครับ คนนี้ 36,000 นะครับ ค่าทำ 3,000 นะครับเนี่ยมันจะจดไว้ตลอดนะครับ มีตลอดนะครับ ตลอด2 ปีเนี่ยอันนี้เล่มนี้มันเล่มใหม่ครับเล่มเก่ามันเต็มเนี่ย มีจดไว้ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คนที่ถามโง่ๆว่า ผมเอาทองจากไหนมาขาย นะครับก็ส่วนหนึ่งผมทำเองนะครับเป็นอาชีพผมนะอีกส่วนหนึ่งก็คือรับฝากจาก คนที่มาทำนะครับ อย่างเงี้ยมันไม่สะอาดนะครับมันไม่สะอาดเพราะว่าผมทำเองผมรู้ว่ามันเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันประมาณเท่าไหร่นะครับเนี่ยอย่าง2 เม็ดนี้มีไม่สะอาดอยู่เม็ดหนึ่ง แต่ก่อนที่เราจะลงไปขายเนี่ยเราต้องทำให้มันสะอาดก่อนครับต้องทำให้มัน มีเปอร์เซ็นต์ทองที่ดีก่อนแล้วไปขายซึ่ง มันเป็นหน้าที่ผมเองนะครับ เพราะถ้าผมจะขายทีละกรัม2 กรัมเนี่ยส่วนต่าง20 บาทต่อกรัมเนี่ย ค่าส่งยังไม่พอเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องรวมนะครับ รวมเอาไว้ไปจำหน่าย ซึ่งณวันที่ซื้อ หรือเขาฝากผมขายเนี่ย ถ้าเม็ดเล็กเนี่ยผมบอกเลยผมซื้อนะครับเพราะว่ามันไม่แพงนะครับ แต่เม็ดใหญ่เนี่ย เขาฝากขายนะครับฝากขายก็คือทองไปถึงร้าน ปุ๊บเขาก็จะโอนตังค์ให้ผมแล้วผมก็จะโอนตังค์ให้ลูกค้าอีกทีนึงนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นปัญหานะครับทำมา17ปีนะครับ ไม่เคยโกงใครนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมตอบคำถามให้แล้วนะ คุณไปยกระดับจิตใจคุณนะครับให้มันสูงขึ้นนะสำหรับคนที่ดีกับผมเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าผมดีกลับแบบใจหายเลยนะครับ ผมดีกลับเต็มที่ 100% ครับแต่สำหรับคนประเภทนี้ ประเภทที่ห่างไกลความเป็นมนุษย์นะครับจิตใจมันห่างไกลความเป็นมนุษย์เนี่ยผมไม่อยากไปคบค้าสมาคมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะคุยกับผมเนี่ยคุยแบบคนมีศีลมีธรรมนะครับ มีมาตรฐานสังคมนะครับอย่าไปคิดเองพูดเองนะครับ คือผมไม่รู้หรอกว่าเจตนาคุณยังไง บางทีผมก็ไม่ได้ยินนะครับแต่เมื่อใดก็ตามถ้าผมได้ยินเนี่ย ผมอยากจะคุยกับเขานะว่าคุณนะเข้าใจผิดนะครับ คือผมไม่รู้หรอกว่าคุณรับอะไรเลวร้ายมาในชีวิตเยอะแยะมากมายนะ ผมก็เคยได้รับแต่ผมไม่เคยใส่ร้ายใครนะครับไม่เคยทำให้ใครต้องตกต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าหาทำนะครับมันไม่ดีอย่าทำเลยมันไม่ดีนะครับ แล้วก็ปีหน้าเนี่ย ผมจะปรับปรุงใหม่นะครับก็คือคนที่จะเข้ามาทำเนี่ยต้องพร้อมจริงๆนะครับเพราะว่าผมมีงานอย่างอื่น ที่ผมต้องทำนะครับตามโครงการในใจผมนะครับ แล้วก็เรื่องการสอนสกัดโลหะยังทำอยู่นะครับแต่ อาจจะไม่ค่อยได้เผยแพร่มากนักนะครับเพราะบางงานเนี่ยลูกค้าไม่ให้ถ่ายภาพ นะครับไม่ให้ถ่ายภาพไม่ให้ถ่ายกระบวนการไม่ให้ถ่ายตัวเขานะครับ เพราะฉะนั้น บางงานไม่ได้โชว์นะครับ ไม่ได้โชว์ทำไอ้พวกกลุ่มนี้มันก็เลยไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าเก่าลูกค้าประจำนะครับถ้ายังมั่นใจกับผมอยู่ก็ เรียนเชิญได้นะครับ ส่วนลูกค้าใหม่นะครับลูกค้าใหม่เนี่ย ต้องคุยกันนานหน่อยนะครับคุณต้องพร้อมจริงๆนะผมถึงจะให้เข้ามานะครับ เพราะจะไม่รับแบบเบี้ยใบ้รายทางหรืออิเลเกขายอีกแล้วนะครับผมขอบพระคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ